ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวยก็ พาท่านผู้ชมนะครับ มาขอโศกขอลาภอีกแล้วนะครับ กับน้อง เอ็ม เจ นะครับน้อง เอ็ม เจ กับสิพา มา ขอโศกน้ำปูพญานาคเนาะ เอาเข้าไปเบิ้งเข้าไปเบิ้งน้อง เอ็ม เจ นะครับน้อง เอ็ม เจ นะครับนี่เพิ่นมา พามาส่องเอาตัวเลขนะครับ ปู่พญานาคนี่อยู่ วัดสวนละกอดนะครับ อันนี้เป็นหอระฆังนะครับ หอระฆังเพิ่นว่าปู่พญานาคนะหอระฆังนี่เพิ่นให้โชคมาแล้ว หลายงวดนะครับน้อง เอ็ม เจ ก็ได้พามาเอาเลขนะครับ เอามาซองมาซองน้อง เอ็ม เจ บักลาเห็นเลขตัวใดบาดที่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งแล้ว เอาขอปูขอปู บักลาขอปูแล้วเห็นไป เห็นเลขอีหยังไปเบิ่งเอาเบิ่งแล้ว นี่น้อง เอ็ม เจ นี่มาขอปูเนาะ นี่นะครับ เพิ่นก็ให้มาหลายงวดแล้วเนี่ยครับ นี่นะครับ ปู่พญานาคเนาะบักหลายเบิ่งดูรูปดูรูปขอปู่ดู ขอคักๆเด้อปู่เด้อบอกปู่นำ ขอคักๆเด้อให้น้อง เอ็ม เจ ได้ เลขเด็ดๆสิได้มี ขัดเงินซื้อขนมเด้ซื้อเลขก็สิได้มีเงินซื้อขนมเนาะน้อง เอ็ม เจ เนาะ บักหลายเห็นไป เห็นแล้วเอาเห็นตัวใดล่ะบัดที่นี่ เห็นตัวใด หืม เห็นแล้วเห็นตัวใดบัดที่นี่เอาเอาให้ฟังแหน่เร็ว เห็นตัวใด ตัวใดตัวใดเอาเบิ่งคักๆดูเห็นตัวใด น้องเอ็มเจเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เห็นตัวใดบักหลายเห็นตัวใด อืมนะครับ ปู่พญานาคนะครับหอระฆังวัดสวนละกรนี่นะครับเพิ่นให้ โชคให้ลาภเบิ่งน้องเอ็มเจเห็นตัวใดบักหลายเห็นตัวใด ตัวใดก่อ บักหลายเห็นตัวใดก่อ หืเห็นเลขตัวใด หื เอ็มเจเห็นเลขตัวใด ตัวใด ตัวใดเลขหยังเห็นเลขหยัง เห็นเลขอีหยัง เอาเว้าแห้งๆเด้อ น้องเอ็มเจนี่เห็นเลขอะไรเนาะนี่อยู่ปู่พญานาคนี่ เอาเบิ่งคักๆซองเบิ่งคักๆ <laughs> อืมนะครับ ใส่อยู่ซื้อใดซื้อนี่บ่ โอ้เลขห้าตัวนั่นน่ะ ห้าอีหยังล่ะน้องเอ็มเจ ห้าหยัง ฮะ บักหลาเห็นห้าหยัง โอ้เลขห้าพี่น้อง น้องเอ็มเจเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขห้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับ นี่เลขห้านี่ห้าอะไรนี่นะครับ ห้าหกหรือห้าสามนะครับ นี่นะครับ ห้าหกสามบ่นี่ ห้าหกสามบ่ครับ นี่ ห้าหกสามนะครับห้าหกสามเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับห้าหกสามน้องเอ็มเจเพิ่นว่าเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่ละ นะครับ ตัวเลขห้าหกสามเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นห้าหกสามบ่ ฮะ ฮะ น้องเอ็มเจเห็นห้าหกสามนะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อน้องเอ็มเจเห็นห้าหกสาม นะครับเพิ่นซี่ให้เบิ่งเพิ่นเพิ่นว่าเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่า นะครับนี่เลขปู่พญานาค โอ้นี่นะครับห้าหกสาม นี่เพิ่นดีใจเพิ่นได้เลขนะครับ